พี่น้อง แกงขี้เหล็กเด้อจ้า แกงขี้เหล็กใส่หนัง แกงกะทิขี้เหล็กใส่หนังวัว พี่น้องเอ้ย ข้อยละอยากกินแกงลาวๆ แหม เจ้านึกภาพออกบ่ แกงลาวๆ ใส่น้ำยานาง ใส่น้ำปลาแดก ผักอีตู่ ต้นหอม ผักชีลาว ไปใส่ยอดชะอม อิหยังไปจั่งซี้ ใส่บักเขือพวงไปจั่งซี้แหมพี่น้อง บาดนี้พ่อบ้านเพิ่นละอยากกินแกงกะทิ บาดนี้ ตกลงกันบ่โอเคเถาะไป บ่โอเค บ่ลงตัว ข้อยก็จัดไปซะ เมนูเดียวแต่สองอารมณ์ <laughs> อารมณ์หนึ่งกะทิ อารมณ์หนึ่งสิแบบออกแกงลาวๆ แม่นบ่ ใส่ลูกโดด ข้อยก็ใส่ผักอีตู่พร้อมเลยแหล้ว บาดนี้ใส่ต้นหอม ใส่ลูกโดดไป แอบใส่น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย แซ่บเสย เอ้ย เนาะ ก็ว่า เอาแล้ว ข้อยก็มาผัดพริกแกงให้มันหอมๆ เด้พี่น้อง อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เถาะ แกงกะทิแอนด์ลาว <laughs> แล้วแต่สิเอิ้นเมนูนี้ไปเนาะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และที่แน่ๆ เจ้าก็อย่าลืมปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้นำแน่จ้า แกงกะทิขี้เหล็กใส่หนัง อารมณ์ว่าแกงกะทิ กินกะทิ แต่รสชาติออกลาวๆ นัวๆ มันๆ โอ๊ย จักอิหยังดอก ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า